ชีวิตเป็นของบ่เที่ยงเนาะ มีภพมีพลัดพรากจากกันเนาะมีเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ ตั้งแต่กี้เฮาบ่เข้าใจได้คำว่าจังซี่ ชีวิตผ่านมาจนเท่าเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่เข้าใจอยู่เนาะ <laughs> นั่นบ่ จะทางหวด <laughs> แต่ตะกี้มีแต่ไปก็ไปอยากเที่ยวอยากเล่นหันไปนี่เนาะบ่ได้คิดพออันตรายใดๆทั้งปวงเลยเนาะ
แต่ม่วน
มีแต่ม่วนไปบ่ได้คิดพ้อหรอกว่าสิตายจากกันเนาะ <laughs> ว่าสิเจ็บสิไข้สิป่วยมีบุญมีบาป บ่คิดพ้อเนาะ พอแห้งจ้ะดอกอีหยังอีหยังก็ดี ถ้าเฮาฮู้ทำตะกี้เฮาคือสิบ่ทุกข์ฮอดเดี๋ยวนี้ดอกเนาะ เห็นบ่ <laughs> ไปเที่ยวเล่นกลับมาก็ซ้ำนั่นแหละไม่หยัง ไปเก็บเอาความเร่าร้อน อารมณ์กังวลต่างๆกลับมานำ มีหยัง ไปเห็นผู้นั้นไปเห็นผู้นี้เอ้ยเป็นตาสั่งผู้นี้เป็นตาหักเด้ อันนั้นอันนี้ เพิ่มเรื่องเล่าขึ้นมาซื่อๆบ่มีหยัง <coughs> บ่ได้เอาออกมีแต่เอาเข้า นั่นแหละความบ่รู้มันก็เป็นไปอย่างสั้นแหละ เฮ็ดไปเบิดนั่นแหละ บัดนี้ถ้าเฮาสำนึก บัดนี้เฮาเชื่อเรื่องของกรรมแล้วเฮาเฮามาคิดพอ ตอนที่เฮาโหดร้ายกับสัตว์ต่างๆเนี่ยนะ เรามาคิดถึงตอนที่ว่าเจ้าของสิได้รับนี่ไหมโอ้ยมันบ่ธรรมดาเด้เนาะ เออเขาเอาเฮาไปขังไว้ สมมุติว่าขังปลา เขาก็ขังเฮาคือปลาไหมเนาะ ถืกซ่อมถืกเบ็ดถืกอิหยังก็บ่รู้ละเลินบาดเขาก็ขังไว้อยู่จังซั่นล่ะ เป็นแผล เออเนาะ แม่นบ่ <laughs> เวลากีอีปูจังซี่ ถิ่มลงเลยเลยเนาะ มันก็แล่นออกมาเนาะ ยัดเข้าไปอีกมันหนีบศูนย์ก็เก้าอีกฟาดปัวอีก <laughs> จะคิดเบิ่งความโหดร้ายของคน เออ ถ้าพวกเจ้ายังห่วงสิ่งใดอยู่ก็เกิดมาเป็นพวกมันนั่นแหละเด้อ <laughs> เออ เป็นจังซั่นแหละ <coughs> นั่นแหละจังว่าแค่ว่า เวรกรรมอีหยังของกูกระดอกกระเดียแท้เวลาอันอกหักผิดหวัง พ่ายแพ้หรืออิหยังก็แล้วแต่ที่มันเฮ็ดให้เจ้าของ บ่สบายใจกังวลใจทุกข์ใจ โทษพุ่นโทษพี่บ่ต้องโทษดอกโทษเจ้าของนั่นแหละเฮ็ดไว้ ตั้งแต่ชาตินี้ก็คิดบ่พอละมันหลายโพด เออ เยอะแยะฉะนั้นจงพยายามใส่ใจเกี่ยวกับกุศลให้มันมากขึ้น เออใส่ใจ ถ้าตั้งใจใส่ใจใคร่ครวญอยู่จังซั่นมันสิไปไส นำตั้งแต่สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเข้ามาจิตใจของของก็สงบนำ สิ่งที่ ได้บ่รู้โตก็คือเชื้อโรคในร่างกายนี่หรือเอิ้นว่าเจ้ากรรมนายเวรที่ให้ผลในปัจจุบันขณะ จังซี่มันก็ค่อยๆทยอยออกไปของมันดอกโรคภัยไข้เจ็บจากหนักก็เป็นเบา เออเป็นเบา จากเบาก็เป็นหาย แล้วก็จากที่ว่าสิให้ผลกันปีหน้าปีฮื้อต่อไปนั่น เออเขาก็ จากร้อยเหลือห้าสิบ จากห้าสิบมันก็ลดหน่อยลงหน่อยลงก็ค่อยเป็นอโหสิกรรมให้กันนั่นแหละ นั่นแหละที่ว่าปฏิบัติธรรมหรือมาภาวนามันเลยยังมากยิ่งกว่าอย่างอื่นอีก ทานอาหารก็อุทิศถึงบางจำพวกบางจำพวกก็บ่ถึงได้ สวดมนต์ทำสมาธิ สวดมนต์ก็อุทิศถึงบางจำพวกบางจำพวกก็บ่ได้แต่ว่าภาวนานี่ อยากว่าหลายๆจำพวกเว้นไว้แต่อนันตริยกรรม มันสิเป็นช่วงๆของมันอยู่ดอก ขึ้นอยู่กับบุญของเฮาคือความสงบของเฮามากน้อยขนาดใดขึ้นอยู่กับการ ในขณะนั้นลดละกิเลสชั่วคราวใดขนาดใดเราส่งบุญออกไปอุทิศบุญออกไป อุทิศออกไปมันก็ไปของมันเอง มันก็คอยทุเลาเบาบางไปเลยนั่นแหละส่วนผู้บ่รู้ก็สร้างเขา เฮาก็พยายามเผยแผ่ไปเรื่อยคือว่านั่นแหละแต่ว่าจะเผยแผ่แบบมีอารมณ์อยากให้เขาเฮ็ดให้ถูกใจเจ้าของได้ดังใจเจ้าของ บอกเพื่อ เป็นการ ธรรมทานหนุนเสริมกำลังของตัวเองแล้วก็เป็น เมตตาในหันกรุณาในหันมุทิตาก็มีอยู่ในหันแต่ว่าอย่าลืมอุเบกขาเวลาเขาว่าให้ <laughs> ถ้าเขาว่าให้เป็นบ้าแล้วจังซั่นจังซี่เอออย่าลืมอุเบกขาเด้ เฉยๆนี่ การบอกการให้ ต่างๆนานานั่นน่ะบ่ต้องไปหวังผลอย่างอื่นหวังเพียงแต่ว่าถ้าทุกคนรู้ธรรมเสมอกัน ทุกคนมีธรรมเป็นหนึ่งเดียวกันโลกนี้คือสิบ่ฆ่ากันเนาะพอ เออ นั่นล่ะเอาสำนัน บ่หาต่างๆอันเพื่อว่าให้เขาอยากเป็นจังซั่นให้เขาเป็นจังซี่ดอก เขาสิฟังหรือบ่ฟังก็สร้าง แต่ว่าเฮามาปฏิบัติธรรมแล้วทรงพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาทรงพรหมวิหารสี่มันได้ จะเป็นเครื่องหนุนทรงเฮาเองหรอก <coughs> ส่วนมากเวลาถ้า ถ้าว่าเจ้าของให้ธรรมทาน จังซี่เวลาอธิบายธรรมอยากให้เขาให้เขาฟังอยากให้เขาเข้าใจ ถ้ามีความเห็นคิดขัดแย้งปุ๊บสังเกตเจ้าของเด้อศูนย์เด้ แม่นบ่ล่ะ เออเอาตามจริงก็น่า ศูนย์หรือว่าศูนย์เอา ศูนย์อยู่ ขนาดตัวของทดสอบเจ้าของแกยังบ่ผ่านอยู่ภาษายังกับผู้อื่นมันสูงกว่าเก่าอีกเนาะ เจ้าของเป็น ผู้ปรารถนาหวังดีกับเขาแล้วก็ชักชวนเขามาปฏิบัติธรรมแต่ว่าเขาใส่ความคิดเห็นเข้าไป เออแล่นไปหยังวัดเจ้าของก็มีจังซี่ ฟึบขึ้นมาเราได้อารมณ์นั่นเนาะบ่พอใจ อืม บัดนี้เขาบอกโอ้ยมันก็คือการจังซั่นจังซี่เพิ่นภาวนาเพิ่นสอนแบบนั้นเพิ่นเฮ้ยใส่ก็มีเบิดละสางสี่ศูนย์เป็นลำดับสองอีก เออไปซะพวกวิบากศูนย์เป็นอันดับสามอีกเป็นสั้นเลย เฮาบอก คือการเมตตาของเฮาเองเฮาลดละอัตตาตัวตนลงไปพร้อม แล้วก็เป็นการทรงพรหมวิหารเจ้าของพร้อมคือมีเมตตาอยู่ในหันมันก็มีบุญอีกอย่างหนึ่ง เฮาบอกแต่ว่าเฮาอย่าอย่ายึดว่าเขาจะ ฟังเฮา และมีความคิดเห็นเดียวกันกับเฮาเลย บอกแล้วแล้วไปอยากว่าล่ะแนะอยู่สักส่วนอยู่แล้วก็แล้วไป คือคือเฮาถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปเราได้อันนั้นได้อันนี้แปลกๆจังซี่แต่ว่าเฮ้ยเขาเฮ็ดเอาผู้ใดก็เฮ็ดได้ดอกภาษาจังซี่ศูนย์เด้ เนาะ นี่เห็นว่าความยึดยึดได้นี่ยึดได้นี่ ยึดในหลายๆอย่างอยากให้เขาศรัทธาอยากให้เขา เห็น เป็นที่เดียวกันกับเจ้าของเองนี่คือการยึด ยึดหยัง ยึด ทิฏฐิ ปาทาน ทิฏฐุปาทานยึดความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่ได้นั่นน่ะ เพราะถ้าเขาเบิ่งแล้วเฮ้ย เด็กน้อยก็เฮ็ดเป็น นี่ลักษณะนี้มันสิศูนย์ แต่ที่มันก็คือเอาความหวังดีไปแลก โดยความอยากให้เขาย่อง มันบ่แม่นความหวังดีเพื่อว่าสิลดละ มานะทิฏฐิเพื่อว่า แล้วก็เพื่อว่าอยากชักชวนผู้อื่นให้มาทำความดี แต่ว่าเอาไปแลก แลกได้นั่น แต่เขาว่าอุ้ยนั่นจังซี่คือถ้าเขาอัน บอกไปในทางเดียวกันกับแต่ของตั้งไว้ ทิฏฐิอัตตาตั้งไว้แล้วนี่ เออจังสั่นจังสี่เบาไปนี่ก็เก่าอีกเนาะดีใจได้ยึดทั้งนั้นแหละ แล้วก็อธิบายมากขึ้นอีก เออแบบเหิมขึ้นมาเลย ความคิดเห็นตรงกันเขาว่าเลย ยึดเบิดนั่นแหละยึดความคิดเห็นพร้อม หลายอย่างนั่นแหละเขาพยายาม ให้มันทันคำว่าอารมณ์ ที่เขากำลังยึดอยู่นี่อารมณ์อยากอารมณ์ยึดนี่ให้มันทัน บอกเราแล้วไปนะ หรือว่าการ ลีลาในการแสดงธรรมหรือลีลาในการบอกได้ยังก็แล้วแต่ถ้าเฮาอยู่เหนืออารมณ์ทั้งปวงแล้วมันสิคิดออก วิธีที่สิยั่วให้เขา คือกิเลสเขาสิพุ่งขึ้นมาสูงเฮาสิคิดออก แต่ว่าถ้าเฮาบ่บ่อาจสามารถควบคุมอารมณ์หรืออยู่ใต้อารมณ์ความอยากกับความยึดของเจ้าของเองสูนขึ้นคือกันเอาไปมาเลยถึบปัญญาทอกันเลยเถียงกันเลยสร้างโคตรพ่อโคตรแม่ของแล้ว ไปจังซั่นเด้เนาะ เนี่ยยึดความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่เด้อ แต่นะบอกแล้วก็แล้วไปคือ แต่เขามากก็มาบ่มากก็ตามนะ เฮาบอกเพื่อ เป็นการแผ่ความใจกว้างของเฮาออก เป็นการแผ่หรือเป็นการ เผยแผ่ธรรมะจังซี่นะ แต่เขามาหรือบ่มาก็แล้วไปแต่เขาว่าแนวใดก็สร้างเอามาเป็นหินลับปัญญาตัวเองเด้อ เอามาเป็นเครื่องขัดเกลาเจ้าของเขาว่า เออถ้าเขาย่องนี่กูกำลังหยุดแล้ว มันก็เศร้าดอกหูปั๊บเศร้าปั๊บหลุดดอกหน้า เออถ้าเขาด่านี่มึงกำลังหยุดคือกันเศร้าปั๊บคือกันเนาะ อย่าปรุงแต่งต่อที่ล่ะ <laughs> อย่าปรุงแต่งต่อได้ถ้าปรุงแต่งต่อก็มีอยู่สองอย่างแหละพอใจก็บ่พอใจแหละยึดสองอย่างนั่นก็เลย ยึด ยึดในความคิดเห็นของตนเป็นไง ส่วนมากนักธรรมเขาบอกกัน แต่ว่าส่วนมากมีแต่นักจำหรอก เออ คนบ่รู้กับคนบ่รู้เว้ากันเว้าไปเว้ามาก็เถียงกันเอาความคิดเห็นของไผของมันสู้กันเด้ สู้กันเอาไปเอามาแล้วโอ้ยธรรมะหัวโนธัมโมหัวแตกเออแดกโคตรพ่อโคตรแม่ให้กันได้บัดนี้ เอามันสิแสดงหาแม่มึงอย่าง <laughs> เป็นจังซั่นเนี่ย เออ เถียงเอาชนะกันในความคิดเห็น โอ้หลายอย่างธรรมะหัวโนธัมโมหัวแตก แตกล่ะ แล้วกลายเป็นธรรมเมา <laughs> เมาอย่างเมาเจ้าของเองหรือบ่ได้เมาไผล่ะ เป็นจังซั่น <coughs> นั่นในการแสดงธรรมหรืออย่างที่เฮาสิแนะเนี่ยเฮาเบิ่งเจ้าของให้ดี สังเกตอารมณ์ให้ดี เออ พยายาม ถึงมันสิมีภายในภายในความรู้สึก แต่ว่าอย่าแสดงออกมาภายนอก เฮ็ดดูเขาดูเขากระทบกระทั่งดูเขาดูเขา มาคอยจะคอยจางคลายหายไปเองดอกในความรู้สึกที่ยินดีพอใจและไม่ยินดีพอใจมีอยู่สองอย่างนี่แหละ มันสิค่อยๆหลายๆอย่างที่เป็นประสบการณ์ให้เฮาละออกได้ ถ้ามันสูญก็ให้รู้ว่ามันสูญบ่พอใจ ในความคิดเห็นบ่ตรงกับเฮาคิดไว้หรือในความหวังดีที่เฮาหวังดีไว้จังซี่ก็ตามยึดทั้งนั้น ถ้ามันสูญขึ้นมาพึบเอาก็บอกเป็นผู้เมตตาหรือคือที่ศูนย์เด้อบอกเจ้าของนั่นแหละ อยากให้เขามาดังนั้นจังซี่แล้วเขาบ่เฮ็ดถึกใจนี่กูกำลังยึดในตัวนี้ตัวนี้เนี่ย เออกูรู้มึงแล้วมันก็เศร้าดอก กูรู้มึงแล้ว เฮ้ยไปทางไหน นั่นแหละ ธรรมมันก็เป็นธรรมดา มีความหยาบมีปานกลางแล้วก็มีประณีตสามอย่างมีทั้งภายนอกและภายในอัจฉตังวาพหิตังวา มีทั้งภายในและภายนอก ส่วนแล้วแต่ตีเป็นธรรมให้ได้ให้รู้ความจริงที่เจ้าของกำลังยึดให้ได้ นะซึ่งเอิ้นว่าธรรมธรรมคือความจริงจริงกับจริงเจ้าของนี่ จริงว่าศูนย์จริงว่าโมโหจริงว่าโกรธจริงว่ายินดีพอใจจริงว่าจังใดจริงว่ายึด อ่ะโอ้มึงกำลังยึดมันก็ถอนดอก เอาสำนีมันก็ถอนของมันเอง ความถอนนี่ความรู้สึก เจ้าของบอกกับของเอง นั่นแหละตัวนี้ บ่แม่นถอนแต่ปาก แต่ว่าใจยังสูญอยู่ ลักษณะนั้น นะก็ยังว่า ก็คือว่าอารมณ์จิตสุดท้ายก่อนที่จะหลับเด้อ ผู้ใดก็ได้ละหูจักแล้วละเนาะ เออหูจักแล้วละว่าต้องสมาทานศีลว่าต้องพิจารณา ความจริงของชีวิตเจ้าของเอง แล้วก็เหตุให้มันเกิดความเบื่อหน่ายหรือสิยึดแนวใดก็เบิ่งมันนั่นแหละ แต่สุดท้ายตายเลยกูไปนิพพานยามนั้นแหละ เออจับอุปสมานุสติ เออนิพพานเป็นอารมณ์ มันจะถึงรู้ถึงก็สร้าง แต่เอาไว้จับสูงไว้ เป็นคนมีอนาคตแล้วก็ละอนาคตบ่ต้องมาเกิดอนาคตมันนั่นนะ เออ หรืออยากเกิดอยู่
บ่อยากเกิด
อุ้มลูกน้อยไปมันก็ไป บ่จะเกิดดอกโอ้ยกฐินบ่ได้แล้วสั่น เรื่องบ่ทันเกิดล่ะ เห็นป่ะเรื่องบ่ทันเกิดได้นั่นนะมันบ่ได้รู้ทันปัจจุบันนี่หยังเด้อเดี๋ยวนี้ เรื่องปรุงเรื่องแต่งขึ้นมาซื่อๆได้นี่นะ เออแต่ว่าถ้ามันเป็นจังซั่นจริงๆเด้ ก็บ่ได้อีหลีแล้วเนาะ สิภาษาหยังกับเรื่องบ่ทันได้เกิด เออมันก็ยังเป็นจังซั่นแล้วเสือว่ามาอุ้มอีหลีอยู่นี่เออเอามือหยุมปากหยุมดังเอาอยู่นี่เนาะ เออโอ้ยผู้ใดสิทิ่มได้ว่าเด้ ฟาดแมงหมดเด้ยากหยังเนาะ แต่ว่าสั่นก็ยุ่งซี่แล้ว คิดเบิ่งคักๆเด้อพวกเจ้ายังเวียนว่ายอยู่คือเก่า เออ นั่นแหละไปพ่อเมื่อ